เอ็ดดี้ ฮาว นายใหญ่นิวคาสเซิลยูไนเต็ด พูดถึงในตัวของซานโดร โตนาลี่ ที่เพิ่งคว้ามาจาก acmilan ทีมยักษ์ใหญ่ของกัลโช่เซเรียอา มาร่วมทัพอย่างเป็นทางการ เมื่อวันจันทร์ที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมา การมาของซานโดร โตนาลี่กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอาจจะเป็นการเสริมสร้างและการเปลี่ยนแปลง ที่มีความสำคัญสำหรับสโมสร ทั้งเทคนิคและความสามารถในการเล่นเกมรุกที่น่าสนใจ โตนาลี่จะเพิ่มความแข็งแกร่งในแดนกลาง และการสร้างโอกาสให้กับทีม นอกจากนี้เขายังมีประสบการณ์จากการเล่นในลีกระดับสูง ทั้งในลีกเซเรียอาและทีมชาติอิตาลี ซึ่งจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีม ที่สำคัญ ด้วยค่าย้ายที่สูงมากนักเตะวัย 23 ปีนี้จะต้องพบกับความคาดหวังที่สูงเช่นกัน ซึ่งทำให้เขาต้องแสดงฝีมือให้คุ้มค่า อย่างไรก็ตามโตนาลี่มีพรสวรรค์ และพร้อมที่จะตอบสนองความคาดหวังของสโมสร เอ็ดดี้ ฮาวนายใหญ่ สาลิกาดง ทำให้เห็นถึงความหวังและความมั่นใจในความสามารถของซานโดร โตนาลี่ ฮาวมองว่าโตนาลี่มีความสามารถทางเทคนิคและคุณสมบัติที่สโมสรต้องการ และเขายังมีการเรียนรู้ และประสบการณ์ในการแข่งขันระดับสูงจากลีกเซเรียอาและแชมเปี้ยนลีก เอ็ดดี้ ฮาว มั่นใจว่านักเตะนั้นจะสามารถพัฒนาตัวเองได้อีกระดับที่สโมสรนี้ เฮดโค้ชของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแสดงออกถึงความเต็มใจ ในการเข้ามาทำงานร่วมกับนักเตะที่มีศักยภาพเหล่านี้ และเตรียมพร้อมสู้สำหรับฤดูกาลที่กำลังจะถึงนี้